จิตใจเราเป็นยังไงก็อยู่นั่นแหละอย่าไปปรุงแต่งอะไร เรานึกถึงท้องฟ้า นึกได้ไหมเห็นภาพเงาเงาได้ไหม เห็นนะ นี่เห็นเนี่ยความรู้ของจิตมันตั้งอยู่กับท้องฟ้านะ สมาธิแปลว่าตั้งอยู่ทรงอยู่นะ แต่เขาไปแปลว่ามั่นที่นี่ เพราะไปแปลว่ามั่นเนี่ยต่างคนต่างจะทำให้มันมั่น มันมั่นตั้งใจทำให้มันมั่นมานะมันขึ้น มันก็กลายเป็นมิจฉาสมาธิไป ถ้าสัมมาสมาธิกิเลสมันสงบ นิวรณ์ห้ามันพร้อมโดยอุปกิเลสที่หกมันเสื่อมลงเสื่อมลงเบาลงเบาลง พอสงบพับจนมาฌานก็เกิด ความรู้ของจิตมันเพ่งแนวนิ่ง นี่ฌานเป็นไง นี่ไปตั้งใจทำให้มั่นทำให้สงบเนี่ยพอสงบเข้ามันก็เป็นตั้งใจทำให้สงบมันก็เป็นโมหะสมาธิ อืม ให้มันมีสติเต็มๆอยู่ตามธรรมดานี่ ที่นี่เราเห็นท้องฟ้าอยู่นั่น กิเลส นิวรณ์ห้าและอุปกิเลสที่หกมันค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไป เราก็ไม่รู้สึกว่ามันแปลกยังไง แต่รู้ว่ามันสบายขึ้นสบายขึ้น นี่ มันรู้อย่างนี้แล้วเราก็ไม่ไม่เห่อไม่เหิม ไม่นึกว่าเราเก่ง เออทำอย่างนี้แล้วมันสบายเบาลงเบาลงกายเบาใจเบา ความคิดฟุ้งซ่านต่างๆมันค่อยสงบระงับไปน้อยลงน้อยลงน้อยลงพอสงบหยุดปุ๊บขึ้นมาเลย ความรู้ของจิตมันเพ่งจ้องนิมิตเฉยอยู่ สติเต็มกายที่นี่ นี่สติปัฏฐานสี่เกิด สติปัฏฐานสี่เกิดได้ด้วยอย่างนี้ ถ้าฌานยังไม่เกิดสติปัฏฐานสี่เกิดไม่ได้ จะทำสติปัฏฐานสี่ทำอย่างไรอย่างไร ถ้าฌานยังไม่เกิดสติปัฏฐานสี่เกิดไม่ได้ เมื่อเห็นนิมิตเฉยอยู่อย่างนี้ นิวรณ์ห้าเสื่อมไปเสื่อมไปเสื่อมไปพร้อมด้วยอุปกิเลสสิบหกด้วย พอ นิวรณ์ห้า ดับเป็นวิกขัมภนประหาร ได้เมื่อใด ความรู้ของจิตมันก็เพ่งเราไม่ได้ตั้งใจเพ่ง ความรู้ของจิตมันเพ่งเองมันเบากายก็เบาใจก็เบาความเพ่งนั่นก็เบา ถ้าไม่ได้ยินไม่ได้ฟังไม่ได้สังเกตแล้วก็ไม่รู้ว่าเราเพ่งหรอก ฌานนี่เป็นของเบา สมาธิก็เป็นของเบา ที่นี่เขาสอนว่าสมาธิคือความความรักษาใจมันชื่อว่าสมาธิ ที่แท้มันผิดพยัญชนะ สมาธิก็คือสมาทานัง สมาทานังแปลว่าตั้งอยู่ หรือทรงอยู่ เรามีสมาธิอยู่ตลอดเวลานี่ทุกคน เราไม่ได้ทำสมาธิแต่สมาธิเรามีอยู่ตลอดเวลา เราเห็นสิ่งนี้นี่ความรู้ของจิตมาตั้งอยู่นี่ ก็เป็นสมาธิดีนี่พอมาเห็นสิ่งนี้ความรู้ของจิตก็มาตั้งอยู่นี่เป็นสมาธิดีนี่เห็นสิ่งนี้ก็ความรู้ของจิตก็มาตั้งอยู่นี่ แต่ว่านี่เป็นสมาธิทั้งนั้น แต่ว่า สมาธิอย่างนี้ มันเปลี่ยนที่ตั้งไปด้วย นิวรณ์ห้าไม่ดับ นี่เราต้องไอ้ความรู้อย่างนี้แหละเอาไปรู้ ที่ใดที่หนึ่งเถอะ อย่างวิธีเนี่ยอาตมาสอนอานาปานะ แต่ว่าอานาปานี่คนทำแล้วไปจ้องไปเพ่งแรง มันเลยไปไม่รอดอึดอัด นี่เราให้ดูท้องฟ้าที่ก่อนเห็นท้องฟ้าเฉยอยู่งั้นทีนี้มันเห็นกว้างออกกว้างออกกว้างออกความเบาความสบายมันก็เกิดขึ้นเกิดขึ้น จิตใจธรรมดาธรรมดา อย่าให้ผิดธรรมดาอย่าไปตั้งใจให้มันดี อย่าไปตั้งใจให้มันสงบ ถ้าตั้งใจให้สงบสติมันอ่อน เดี๋ยวสงบซึม เป็นโมหะสมาธิ จิตใจเป็นธรรมดาสติ รอบกายสติทั่วกายรู้สติที่กาย รู้สติที่มันแผ่ออกไปจากกายรอบกาย สติตั้งอยู่ท่ามกลางอกความจิตก็ตั้งอยู่ท่ามกลางอก ที่รู้ไปถึงนู่นถึงนี่ไม่ใช่จิตไป จิตอยู่ท่ามกลางอก เรานึกไปถึงอเมริกาถึงเชียงใหม่ลำปางอะไรมันก็รู้เชียงใหม่ลำปางแต่จิตอยู่ท่ามกลางอกนี่ จิตไม่ได้ไปเชียงใหม่ลำปาง ไม่ได้ไปอเมริกาความรู้ของจิตต่างหากมันไป ให้เข้าใจอย่างนี้ นึกถึงสวรรค์พรหมโลก ความรู้ของจิตก็ไปถึงนู่น แต่จิตอยู่นี่จิตอยู่ท่ามกลางอกนี่ อืมจิตอยู่ท่ามกลางอกนี่เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็เราต้องนึกว่ากายนี่เป็นตน กายนี่ไม่ใช่ตนแต่เราต้องนึกว่าเป็นตน เราจะรู้ว่าเรายังเห็นกายเป็นตน พระพุทธเจ้าตรัสว่ากายไม่ใช่ตน แต่เรายังเห็นว่าเป็นตนนี่เราเห็นว่าเป็นตนอย่างนี้เดียวว่า เป็นปฏิโลมกับพระพุทธเจ้า ถ้าเราเป็นอนุโลมได้แล้ว มันวิปัสสนาจะเกิดไม่ได้นี่ตำราวิสุทธิมรรคว่าไว้อย่างนั้นเป็นของถูกแท้ทีเดียว ต้องมีปฏิโลมว่างั้นอาตมาอ่านมาตั้งแต่อายุสิบหก ไม่รู้ว่าเป็นยังไงหรอก จนอายุสามสิบสองบวช บวชแล้วพอออกพรรษา ก็เราอ่านธรรมะมาตั้งแต่ อายุสิบ สองสิบสามเราก็อ่านเนี่ยออกโรงเรียนแล้วอายุสิบหกก็อ่านมากขึ้น จนอายุสามเป็นตำรวจสิบสองพศ ก็อ่านธรรมะเรื่อยๆเห็นธรรมะที่ไหนไม่ได้อ่านเรื่อย บวชแล้วก็ บวชพรรษาแรกนะพระสามพรรษาสี่พรรษา รู้ธรรมะกว้างขวางไม่เท่าเรา เออ เราก็นึกเอ๊ะเรานี่ก็รู้ขันธ์ห้าไม่ใช่ตนมานานแล้ว แล้วทำไมเราไม่ได้โสดาบันสักที นึกอย่างนี้ เดินบิณฑบาตเนี่ยนะมันนึก เราเห็นขันธ์ห้าเราก็รู้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่ตนแล้วทำไมเราไม่ได้โสดาบัน หรือว่าเรายังไม่เห็นขันธ์ห้าว่าเป็นตนว่าไม่ใช่ตน ก็นึกดูเข้าไปในกายเอามันเป็นตนทั้งก่อน ทั้งกายนี่ทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เลยนึกถึงไอ้คำ ตำราวิสุทธิมรรคที่อ่านเมื่ออายุสิบหก ก็จะต้องมี ปฏิโลมวิปัสสนาจึงจะเกิดได้ว่างั้น คือปฏิโลมคือเห็นที่เรายังเห็นขัดกับพระพุทธเจ้าเรียกว่าปฏิโลม เออเราลูบมือตั้งข้อศอกไปถึงหลังมือนี่เรียกว่าอนุโลมลูบตามขน ทีนี้ลูบกลับนี่เป็นปฏิโลม โลมะแปลว่าขนปฏิเออทวนกลับ อืมเป็นงั้น นี่เราต้องรู้ว่าเรายังหลง เห็นกายเป็นตนเห็นเวทนาเป็นตนเห็นสัญญาเป็นตนเห็นสังขารเป็นตน นี่ เราโง่เราหลงอย่างนี้เราต้องรู้ความโง่ความหลงเรา เรานึกว่ากายเป็นตนเนี่ยเรารู้ว่าโอ้เรานึกกายเรารู้ยังรู้ว่าเรายังเห็นว่ากายเป็นตนโอ้เราโง่อย่างนี้เนาะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่ใช่ตน เรารู้แล้วแต่เรายังเห็นไม่ได้ ความพยายามที่จะทำให้เห็นมันก็เกิดนี่ เพราะความพยายามที่จะทำให้เห็นมันเกิดนี่นะ เมื่อสมาธิ นิวรณ์ห้าสงบอุปกิเลสสงบ ปัญญามก็เกิดขึ้น มันก็เห็นเวทนาเป็นไงสัญญาเป็นไงสังขารเป็นไงวิญญาณเป็นไง รู้ชัดว่าเวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่จิต โอ้อย่างนี้ไม่ใช่จิตอย่างนี้เอง มันถึงไม่ใช่ตนเนี่ยรูปนี่ไม่ใช่ตนชัดๆแล้วมันเกิดจากอาหาร แต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่สงสัยมานานมันไม่ใช่ตนอย่างไร ตามปริยัติเขาก็สอนกันว่า เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นส่วนของจิตอย่างนั้นกายเป็นส่วนของรูป เออมันเป็นส่วนของจิตแล้วทำไมถึงไม่ใช่ตน เออ พอ สมาธิมีกำลังพอ ละเอียดพอเบาพอ มันก็เห็นเวทนาเป็นอย่างนี้สัญญาเป็นอย่างนี้สังขารเป็นอย่างนี้วิญญาณเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่จิต มันเป็นอาการของจิต เวทนาก็คืออาการของจิตที่รู้รสของอารมณ์ ว่าอารมณ์นี่มีรสเป็นทุกข์อารมณ์นี่มีรสเป็นสุข อารมณ์นี่มีรสไม่ทุกข์ไม่ทุกข์เรียกว่าเวทนา สัญญาก็คือความจำคือความรู้ของจิตมันจำนั่นจำนี่ได้ นี่ เพราะงั้นความจำเนี่ยมันก็ไปจากจิตเป็นความจำของจิต สังขารความปรุงแต่ง อยากรู้อยากเห็นอันนั้นอันนี้ นี่เรียกว่าสังขาร วิญญาณก็ รู้นั่นรู้นี่รู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะ ไอ้วิญญาณนี่นะมันไปรู้ รสอารมณ์เรียกว่าเวทนาจำอารมณ์เรียกว่าสัญญา นี่สังขารนี่สังขารนี่คือความจงใจของจิต จิตมันตั้งใจจะอยากจะรู้อันนั้นรู้อันนี้ รู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้อะไรอะไรทุกอย่าง วิญญาณ จิตมันต้องการจะรู้อะไรเนี่ยมันทำให้เราตื่น ถ้า มันไม่อยากจะรู้อะไรมันก็หลับ มันเป็นงั้น พอมันอยากจะรู้อะไรมันก็ตื่นขึ้นมา ที่เมื่อเราฟังอย่างนี้แล้วเราไม่เคยสังเกตดูแต่ก่อน เรามานึกดูทีหลังพอตื่นปั๊บเราก็นึกดูเราอยากรู้อยากเห็นอะไรมั่ง เราก็รู้อ๋อ เราอยากรู้อยากเห็น มันถึงตื่น เราจะรู้อย่างนั้น อืม เวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่ต้นอย่างนี้ แต่ว่าเรารู้แล้วอย่างนี้ยังไม่เห็นอุปาทาน เราต้องทำกรรมฐานต่อไปอีก ทำให้ ถ้าฌานมันยิ่งสูงเท่าไรยิ่งละเอียดเท่าไรก็มีกำลังมาก ทำให้เห็น ทุกข์ได้เร็ว เห็นอุปาทานได้เร็ว เราทุกคนอยู่กับทุกข์ ทั้งหลับทั้งตื่น ยืนเดินนั่งนอน อยู่กับทุกข์ทั้งนั้นในโลกนี้มีแต่ทุกข์ สุขไม่มี มีทุกข์สองอย่าง ทุกข์ปกปิดกับทุกข์ไม่ปกปิด เราได้บ้านใหม่ ดีอกดีใจ แล้วว่าเป็นสุข นี่เป็นไง ที่แท้มันเป็นทุกข์ปกปิดน่ะ เราได้อยู่อาศัยสบายจริง แต่ว่าเราก็ต้องดูแลรักษาหวงแหน ต่างๆนี่ในโลกมีแต่ทุกข์เท่านั้น สุขไม่มี เราหลงต่างหากว่าเราเป็นสุขอย่างนั้นเป็นสุขอย่างนี้ สุข มันสุขสมมติอ่ะมันไม่ใช่สุขแท้ ถ้าสุขแท้มันอยู่ที่ใจของเราแต่เราไม่เห็นหรอก เมื่อใดเราเป็นโสดาบันเมื่อนั้น อุปาทานของปุถุชนดับกิเลสของปุถุชนดับ ทุกข์ของปุถุชนดับ เราก็เห็นทุกข์ที่แท้จริงของเราที่จิตที่ใจ มีทุกคนความสุขที่แท้จริง มีอยู่ที่จิตที่ใจของเราทุกคนแต่เราไม่เห็น กิเลสของปุถุชน มันปิดบังเอาไว้เราเห็นไม่ได้ เมื่อใดเราเป็นโสดาบันกิเลส ทุกข์ของปุถุชนดับอุปาทานของปุถุชนดับ กิเลสของปุถุชนก็ดับ ก็เห็นทุกข์ เห็นสุข ที่แท้จริงได้เงาเงาลางลาง สุขของพระอริยะ โลกุตระสุข มีอยู่แค่จิตแค่ใจไม่รู้จะเกิดไม่รู้จักดับมันมีอยู่อย่างนั้น นี่โลกุตระสุข นี่พอ พออุปาทานของพระสกิทาคาดับ อุปาทานของพระสกิทาคาดับกิเลสของพระสกิทาคาก็ดับทุกข์ของพระสกิทาก็ดับ อุปาทาน ของพระโสดาบันดับนะ ก็ของพระสกิทาคายังอยู่ ของพระโสดาบันดับไปก็เห็นสุขได้ชัดขึ้นหน่อย ชัดกว่าเป็นโสดาบัน อืม ที่นี่ พอ กิเลสของ พระโสดาบันพระสกิทาคาดับ อุปาทานพระสกิทาคาดับ ทุกข์ของพระสกิทาคาก็ดับ อ่า ก็สุขก็มากเห็นสุขได้มากขึ้นชัดขึ้น เป็นอนาคา นี่อุปาทานของพระอนาคาดับทุกข์ของพระอนาคาดับกิเลสของพระอนาคาดับหมด นี่ไม่มีอุปาทานเหลือ จิตยังอยู่ แต่อุปาทาน ไม่มี เห็นจิตอยู่แต่ก็ไม่ไม่ไม่มีอุปาทานเข้าไปยึดว่าเป็นตน เป็นอย่างนั้น ถ้าไปถามพระอรหันต์ว่าท่านเห็นอะไรเป็นตนท่านก็ตอบไม่มี เราคิดว่าพระอรหันต์ไม่มีตนที่แท้ท่านก็มีตน เป็นไงยังนึกท้องฟ้าอยู่เปล่า นึกไหม ฟังฟังด้วยนึกด้วย นึกธรรมดาธรรมดาอย่าบังคับบังคับอะไร เป็นไงเราก็ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังด้วยนะ ดูด้านหลังให้เท่ากับด้านหน้า ท้องฟ้าด้านหลัง เนี่ยจะเดินเหินไปไหนไหนก็นึกได้เหมือนอย่างเรานึกอะไรอะไรตามธรรมดางั้น ตามปกติเราชอบนึกอะไรอะไรอยู่เนืองๆนี่เรามานึกอย่างนี้แต่มันก็ไม่นึกอย่างนั้น ไอ้นึกอย่างนั้นน่ะมันเป็นบุญบ้างเป็นบาปบ้าง นึกสิ่งที่เป็นบุญใจเราก็สบายนึกสิ่งที่เป็นบาปใจเราก็อึดอัดวุ่นวายฟุ้งซ่าน ที่ถ้าอย่างนี้ มันนึกถึงสิ่งที่ เราเห็น นิมิตท้องฟ้าอยู่อย่างนี้เรานึกถึงสิ่งที่ดีทุกข์ก็มาก นึกถึงสิ่งที่ชั่วทุกข์มันก็น้อย เออ นึกเห็นท้องฟ้าเฉยอยู่นั่นมีสติอยู่ที่กายเราอยู่นี่ท้องฟ้าอยู่โน่น มีเรามีเขา มีภายในภายนอก ต้องรู้ทั้งภายในภายนอกอย่างนี้ รู้ทั่วโลกทั่วจักรวาลได้ ยิ่งดี อืม ปัญญามันจะเกิดเร็ว ปัญญานี่เราไม่ต้องทำอ่ะ ปัญญามันเกิดจากศีลกับสมาธิ ศีลบริสุทธิ์แล้ว สมาธิมันก็เป็นสัมมาสมาธิ เออ เออ พอสัมมาสมาธิเกิดปั๊บมรรคทั้งแปดก็เกิดขึ้นพร้อมกัน โพธิปักขิยธรรมเจ็ดหมวดก็เกิดขึ้นพร้อมกัน เป็นอย่างนี้ไม่ต้องทำอะไรทำแต่ศีลกับสมาธิเท่านั้นแหละ แล้วมันก็จะถึงมรรคผลได้
ปริญญา
ถึงมรรคผลได้แล้วมันก็ไม่ต้องกลับมาเกิดอีก ก็ไม่ต้องทุกข์อีก กลับมาเกิดอีก มนุษย์ปุถุชนกลับมาเกิดก็มีความอยากอีก อยู่จนแก่จนเฒ่าอะไรอะไรไม่อยากแล้วพอตายไปแล้วเกิดใหม่ เป็นเด็กก็อยากสนุกสนานอีก เป็นหนุ่มเป็นสาวก็อยากจะมีผัวมีเมียอีกอยาก ความอยากนี่นำความทุกข์มาให้ เป็นอย่างนี้ นี่ความอยากที่เกิดจากความหลง ความโง่ของเรา ถ้าเรารู้ความจริงแล้วความโง่ของเราก็หายไป เราเห็นความจริงได้ความโง่ของเราก็หายไป ความโง่หายไปทุกข์ของเราก็ดับไปด้วย เป็นอย่างนั้น เอาละ พอสมควรแก่เวลาละ สมมติจะจบลงแต่เพียงนี้
สาธุสาธุสาธุ